โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แหม่มมาพนี่ค่ะ อันนี้
ผมเอกเลิฟเลิฟครับ
โอเค วันนี้เราจะมาล้วงประวัติคุณเอกเลิฟเลิฟนะคะว่าทำยังไงถึงประสบความสำเร็จในอาชีพเป็นตัวแทนอสังหานะคะ
<laughs> อ๋อ ครับได้ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวเริ่มต้นเลยอยากสอบถามคุณเอกว่า มีอาชีพอะไรมาก่อนหน้านี้ถึงมาจับอาชีพอสังหาได้คะ
ก่อนหน้านี้นะครับผมทำงานบริษัทนะครับแห่งหนึ่งในอีสเทิร์นซีบอร์ดระยองนะครับก็ทำอยู่ประมาณ6ปีได้นะครับก่อนที่จะมาเริ่มตรงนี้นะครับก็ออกจากงานมาก็ประมาณเดือน10นะครับเดือน10ปีที่แล้วก็เริ่มทำตั้งแต่เดือน10ปีที่แล้วมาจนถึงณปัจจุบันนี้ครับ นะครับ
แล้วตั้งแต่เราเริ่มทำเนี่ย อะไรมันเป็นจุดที่เราคิดว่าเฮ้ยเราจะเข้ามาทำอาชีพอสังหาเนี่ยค่ะ
คือข้อแรกเลยครับเราต้องรักในสิ่งที่เราทำนะครับ ทุกอย่างครับเรารักในสิ่งที่เราทำมันจะออกมาดีหมดนะครับแล้วก็เราต้องใส่ใจเราต้องคอยอัปเดตแล้วก็พยายามทำสไตล์ในสไตล์ของตัวเราเองครับให้เด่นครับให้คนติดตามเรา
แล้วเริ่มแรกเลยที่เราคิดว่าเราจะเป็นตัวแทนขายบ้านเนี่ยค่ะ เราต้องเริ่มต้นจากทำยังไงคะเพื่อให้ขายบ้านให้ได้หลังแรก
หลังแรกครับก่อนอื่นเลยเราต้องสร้างตัวตนของเราให้เป็นที่รู้จักก่อนนะครับก่อนอื่นคือความซื่อสัตย์ แล้วก็การตลาดเราเป็นแบบไหนจุดขายของเราเป็นแบบไหนตัวตนของเราอะครับจะเป็นตัวที่ชี้นำดีที่สุดครับ
นี่เยี่ยมเลย เดี๋ยวสรุปให้ฟังวิธีการที่จะขายบ้านหลังแรกให้ได้นะคะหนึ่งเลยต้องแสดงตัวตนก่อน ว่าเราอ่ะเป็นนายหน้าขายบ้านนะ
ใช่ ใช
แล้วก็อยากขายบ้านหลังไหน
่ ใช่ครับ
บอกไปเลยสอง
เรา ต้องมีความซื่อสัตย์นะครับเราต้องมีความซื่อสัตย์ในอาชีพที่เราทำนะครับ
ใช่ความซื่อสัตย์ ค่ะ
ไม่มีการบวกราคาต้องแนะนำลูกค้าไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์หรือว่าไม่มีความสามารถที่จะกู้ได้เราต้องคอยแนะคอยให้กำลังใจกับเขานะครับเราต้องหาทางวิธีแก้ไขนะครับ
ค่ะแล้วก็สามกลยุทธ์ทางการตลาดนะคะ อันนี้หัวใจสำคัญเลยที่นายหน้าทุกคนอยากรู้ แนะนำหน่อย
Mindset ครับ Mindset ครับ Mindset ความคิดของเรานะครับสำคัญที่สุดแล้วก็
ค่ะ
คือจริงๆแล้วมันอยู่ที่ความสามารถของเราแต่ละคนด้วยครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับจินตนาการของเราว่าเราควรจะสื่อออกมาแบบไหนครับ
ค่ะ อันนี้ขอให้คุณเอกสรุป กลยุทธ์ทางการตลาดให้ทุกท่านนะเขาได้ฟังหน่อยว่ากลยุทธ์ทางการตลาดของคุณเอกอะใช้กลยุทธ์ไหนคะที่แบบว่าสามารถสร้างยอดขายได้โดดเด่นมากในช่วงนี้
ก็การไลฟ์สดนะครับการไลฟ์สดการสื่อ ชีวิตประจำวันของแต่ของเรานะครับว่าเราทำแบบไหนนะครับแล้วก็การอัปเดตบ้านแต่ละโครงการนะครับเราต้องทำสม่ำเสมอเหมือนกับการโฆษณาในโทรทัศน์นะครับเราต้องมีการโฆษณาเรื่อยๆเพื่อให้เป็นจุดสนใจของ ลูกค้าครับครับ
ก็สรุปนะคะคุณเอกกลยุทธ์ในการตลาดที่ใช้ก็คือหนึ่งเน้นการไลฟ์สดแล้วไลฟ์สดของคุณเอกเนี่ยไม่ใช่ว่าวันละครั้งนะ ไลฟ์สดคือวันหนึ่งประมาณ3เวลาหลังอาหารกันเลยที่เดียว
ใช ใช่ครับใช่
คือเน้นความสม่ำเสมอนะคะ
ใช่ครับความสม่ำเสมอ
ทำให้ลูกค้าน่ะเห็นเราอยู่ตลอดเวลานึกถึงเราอยู่ตลอดเวลาไม่นึกถึงเราก็จะเอาหน้าเราไปให้เขาเห็น
ใช่ใช่ใช่เหมือนเราเป็นไอดอลเขาเลยอะตอนเนี้ยคือเราต้อง
ใช่ไหมประมาณนี้
ทำเป็นคือเป็นเหมือนกับฮีโร่อะคล้ายๆฮีโร่ครับฮีโร่ให้เขาจดจำเราว่าเราเป็นแบบไหนเราก็จะเป็นแบบนั้นนะครับตรงนี้ก็คืออยู่ที่ความอดทนแล้วด้วยไม่ใช่ว่าใครเข้ามาแล้วจะขายได้เลยมันไม่ใช่ครับเราต้องอดทนเราต้องแบบสร้างตัวตนให้คนรู้จักจริงๆครับถึงจะ มาซื้อกับเรามาเห็นเราอะครับว่าเราเป็นแบบไหนอะครับตรงนี้นะครับ
แล้ววิธีการในการที่จะเข้าไปหาเจ้าของทรัพย์เพื่อไปขอบ้านเขามาขายเนี่ยค่ะคุณเอกมีวิธีการยังไงคะ
หนึ่งนะครับเราก็เหมือนกับว่าเราเข้าไปนะครับเราก็จะบอกว่าผม เป็นนายหน้าขายในบ้านนะครับผมก็เป็นแบบ ธรรมดาธรรมดาเลยครับธรรมดาธรรมดานะครับธรรมดาธรรมดาก็คือเหมือนกับเข้าไปเลยไปถามเลยบอกว่า รับฟรีแลนซ์นายหน้าไหมครับประมาณนั้นนะครับ
ก็สรุปวิธีการหาบ้านของคุณเอกก็คือหนึ่ง เราเข้าไปเลยค่ะไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวนะคะว่าเขาจะไม่ต้อนรับเราเรายินดีที่จะไปช่วยเขาเนาะ
ใช่ มีความเชื่อมั่นในตัวเองด้วยครับ
เราก็เดินเข้าไปว่าพี่รับเซลล์ไหมรับนายหน้าไหมประมาณนี้ก็ถ้าเกิดเขาไม่รับก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราได้ไปเยี่ยมเยียนได้ไปหาข้อ่มูล
ใช ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ตระเวนไปเรื่อยๆในพื้นที่ที่เราต้องการจะขาย
ใช่ คือหาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ของตัวเองคือทุกคนอ่ะมันจะมีจุดเด่นของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันครับนะครับตรงนี้ครับ
ค่ะ แล้วก็วิธีการวิเคราะห์ข้อมูลว่าลูกค้ายื่นกู้ได้หรือไม่หรือได้เท่าไหร่เงี้ยคุณเอกใช้กลยุทธ์ไหนคะ
ก็เราจะติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่สินเชื่อโดยตรงนะครับเราจะให้ปากจาก คำพูดจากสินเชื่อโดยตรงนะครับไม่ใช่ว่าของผมจะอธิบายว่าคุณลูกค้ากู้คนนี้กู้ได้เท่านี้เท่านี้ไม่ใช่นะครับผมจะเอา confirm จากทางเจ้าหน้าที่สินเชื่อโดยตรงเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนปล่อยเจ้าหน้าที่ <laughs> ผมไม่ได้เป็นคนปล่อยสินเชื่อนะครับอันนี้ผมอยากให้ทางสินเชื่อได้มา
ค่ะ
confirm อีกทีหนึ่งว่าลูกค้ากู้ได้จริงนะประมาณนี้ครับ
ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ในส่วนของขั้นตอนในการวิเคราะห์ข้อมูลว่าลูกค้าสามารถยื่นกู้ได้หรือไม่ได้เท่าไหร่นะคะตรงนี้ต้องเรียนเลยว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าบางท่านอาจจะเจอว่ามีการเรียกเก็บค่าใช้จ่าย
อ่า
ก่อนที่จะดำเนินการยื่นกู้นะคะตรงนี้ก็แนะนำเลยนะคะเราทั้งสองคนแมมมาคนนี้คุณเอกเลิฟเลิฟฟรีค่าดำเนินการฟรีจริงๆฟรีทุกอย่างนะคะ
ใช่ ฟรีครับฟรีครับ ไฟคุณจะเสียแค่ค่าทำนิติกรรมกับค่าประเมินครับนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่บางโครงการบางโครงการก็จะมีฟรีประเมินนะครับตรงนี้นะครับแต่ค่านิติกรรม
ใช่ค่ะ
1,000 บาทนี่คือมีแน่ๆครับนะครับของตอนที่จะทำธุรกรรมเกี่ยวกับการโอนบ้านนะครับตรงนี้นะครับ
ก็เดี๋ยวขอให้คุณเอกสรุปหน่อยว่าทำยังไงถึงยอดขายกระจายขนาดนี้แล้วก็เป็นที่รักของทั้งเจ้าของโครงการแล้วก็ทั้งผู้ซื้อเองก็ ให้คำแบบชื่นชมขนาดนี้ค่ะ
ก็ผมสม่ำเสมอครับนะครับแล้วก็ซื่อสัตย์กับอาชีพของตัวเองคือเราจะไม่บวกราคาแน่นอนครับซื้อกับผมจะไม่มีบวกราคานะครับผมได้ราคาตามจริงก็คือขายราคาตามจริงครับนะครับเน้นขายเร็วครับนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เจ้าของโครงการก็จะบอกต่อกันไปว่าเซลล์คนนี้ ทำแบบนี้ครับ
ค่ะก็สรุปนะคะวันนี้เบื้องต้นว่าวิถีชีวิตคุณเอกเขาเป็นยังไงทำยังไงถึงประสบความสำเร็จได้มากขนาดนี้นะคะ1สรุปเลยก็คือต้องมีความพยายามจริงจัง2มีความซื่อสัตย์นะคะแล้วก็3ต้องรู้จักหาข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับด้านตัวบ้านแล้วก็วิเคราะห์ทางด้านข้อมูลทางการเงินของลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าสามารถยื่นกู้ได้นะคะถ้าเรามี3อย่างเนี้ยก็ประสบความสำเร็จแบบคุณเอกแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะคะสำหรับการติดตามรับ
ใช่ ครับ ใช่เราต้องมีการพัฒนา ครับ
สถานที่สถานที่
ชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับเพจ
ครับ
The Marconi กับเพจ
เอกบ้านสวยสไตล์คนรักธรรมชาตินะครับ
แล้วก็ขอขอบคุณสถานที่ในการสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะหมู่บ้านมัดนัทมนฮิลนะคะวันนี้
ตรงนี้ 8ครับ
จาก
ครับครับ
เจ้าของวงการไม่อยู่นะคะวันนี้เราแอบมาใช้สถานที่
ครับก็ตรงนี้จะอยู่โซนบ้านค่ายนะครับก็ถือว่าสภาพแวดล้อมโอเคมากๆเลยนะครับตรงนี้
จัดสักชุดหนึ่ง เอกจัดชุดหนึ่ง
<laughs> เพิ่งไลฟ์สดไปเอง
ถ้าเกิดว่าใครสนใจหมู่บ้านณัฐมน8นะคะก็ติดต่อผ่านคุณเอกหรือผ่านแหม่มหรือผ่านเจ้าของโครงการโดยตรงได้เลยนะคะ
<laughs> ผมเพิ่งไลฟ์สดไปเอง ได้ ใช่ครับ
ไม่มีบวกราคาแน่นอนฟรีดำเนินการยื่นกู้วิเคราะห์เอกสารฟรี
ครับ โปรโมชั่นของแถมมากมายครับตรงนี้นะครับ
ค่ะ เนี่ยแอบเจ้าของโครงการเขาไม่รู้ว่าเรามานั่งไลฟ์สดกันอยู่ตรงนี้
มีโปรโมชั่นของแถมพิเศษอีก 40,000 ด้วยนะครับตรงนี้ถือว่าจัดเต็มให้กับทางคุณลูกค้าที่ได้มาจองบ้าน
โปรโมทได้เลยโปรโมทได้เลย
60-80 ตารางวาเลยนะครับตรงนี้นะครับใครมาก่อนก็คือได้ก่อนครับพื้นที่เราถือว่าเยอะมากครับแล้วก็ใกล้เซ็นทรัลพลาซ่าระยองนะครับตรงนี้
โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีคลิปดีๆมานำเสนออยู่ทุกวันนะคะไม่ใช่ตลอดนะคะทุกวันอาจจะวันหนึ่งมากกว่า1คลิปนะคะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ